ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ กรณีอุทยานแห่งชาติทับลาน ที่กำลังเป็นข่าวคลึกโครมและเกิดกระแสคัดค้านในวงกว้างกันอยู่ในเวลานี้ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นในการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน ที่จะต้องเฉือนพื้นที่ป่า จำนวน สองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหกจุดห้าแปด ไร่ ออกจากการเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์นั้น ผมคนหนึ่ง ในฐานะคนไทยที่มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงก็ไม่เห็นด้วยและขอคัดค้านอย่างถึงที่สุด ทั้งนี้ การที่กรมอุทยานแห่งชาติเปิดรับฟังความคิดเห็น โดยเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยแสดงความเห็นผ่านเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด ก็เนื่องจาก ตามระเบียบในการกำหนดพื้นที่บริเวณใดเป็นอุทยานแห่งชาติ การขยายอุทยานแห่งชาติหรือการเพิกถอนอุทยานแห่งชาติไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียชุมชนที่เกี่ยวข้องและประชาชน เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาดำเนินการ เรื่องเดิมนั้น คณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดที่แล้วซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก ได้มีมติเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน หรือ วันแมป ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดปราจีนบุรี และต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะอนุกรรมการการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐ ได้เห็นชอบตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าว เพื่อให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบหมายกรมอุทยานแห่งชาติ นำเสนอเรื่องคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอน สรุปก็คือ กรมอุทยานแห่งชาติต้องการที่จะปรับปรุงแผนที่แนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งก็หมายรวมถึงต้องมีการเพิกถอนพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทับลานแน่นอน หากพบว่าแนวเขตที่ดินของรัฐส่วนใดส่วนหนึ่งไปทับซ้อนพื้นที่ของเอกชนหรือของชาวบ้าน โดยล่าสุด เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม คือเมื่อวานนี้ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดเผยว่า เขตทับซ้อนจริงๆที่เป็นของชาวบ้านมีประมาณ ห้าหมื่น ไร่ ซึ่งจะดูแลส่วนนี้เป็นหลัก สำหรับ สองแสนหกหมื่น ไร่นั้นเป็นพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติทับลานทั้งหมด ผมเห็นว่า แม้แต่ตารางนิ้วเดียวของอุทยานแห่งชาติทับลาน ก็ไม่ควรจะมีการเพิกถอน ด้วยข้ออ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับที่ของชาวบ้านหรือของเอกชน ซึ่งโดยข้อเท็จจริงนั้น พื้นที่เหล่านี้เปลี่ยนมือจากชาวบ้านไปอยู่ในมือของนายทุนและเจ้าของรีสอร์ทหมดแล้ว เราคนไทยจะต้องหวงแหน อย่ายอมให้นักการเมืองหรือใครก็ตามที่มีอำนาจในการตัดสินใจ ปล้นผืนป่าแห่งนี้ ที่เป็นทั้งมรดกของคนไทยและมรดกโลก และเป็นผืนป่าผืนสุดท้ายของประเทศไทย ที่ระบบนิเวศยังสมบูรณ์ ไปตกอยู่ในมือของพ่อค้านายทุนและนักการเมืองชั่วทั้งหลายที่คิดแต่ประโยชน์ของตนเอง อุทยานแห่งชาติทับลาน เป็นอุทยานแห่งชาติในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก มีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอปักธงชัย อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอคอนบุรี และอำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี สภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์ และมีป่าลานซึ่งหาดูได้ยาก ที่มีเฉพาะบางท้องที่เท่านั้น มีต้นลานขึ้นตามธรรมชาติ เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำลำธารต่างๆ และมีธรรมชาติที่สวยงาม เช่น หุบผา หน้าผา และน้ำตก นับว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับสองของประเทศไทย รองจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี สำคัญที่สุดก็คือ อุทยานแห่งชาติทับลาน ยังได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโก เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายใต้ชื่อกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ที่ประกอบด้วยอุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติปางสีดา อุทยานแห่งชาติตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ ไม่เพียงแต่เท่านั้น อุทยานแห่งชาติทับลานยังได้รับรางวัลอุทยานแห่งชาติสีเขียวระดับทองดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัล Green National Park นี้เป็นรางวัลที่กรมอุทยานแห่งชาติตั้งขึ้นมา ด้วยจุดประสงค์ในการส่งเสริมและพัฒนาอุทยานแห่งชาติ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่มีมาตรฐานมีการบริการที่ดีแก่นักท่องเที่ยว ตลอดจนมีมาตรการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์พลังงานและทรัพยากรอย่างเป็นรูปธรรม เป็นการยกระดับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของอุทยานแห่งชาติสู่มาตรฐานสากล นำไปสู่เป้าประสงค์ของการพัฒนาอย่างยั่งยืน อย่างที่กล่าวไว้ตอนต้น แม้ว่าแต่ตารางนิ้วเดียวของอุทยานแห่งชาติทับลาน ก็ไม่ควรจะมีการเพิกถอน เพราะชีวิตคนนั้นสั้น แต่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เป็นองค์ประกอบของโลกและจักรวาล จะต้องใช้เวลานับล้านปีกว่าจะมีวันนี้ได้ และยังจะต้องดำรงอยู่คู่โลกคู่จักรวาลไปอีกไม่รู้กี่กัปกัลป์ แต่จะต้องมาพินาศย่อยยับเพียงแค่ความอยากของมนุษย์ ที่ต้องการจะเข้าครอบครองเป็นเจ้าของ คงจื้อ ปรมาจารย์จริยธรรมผู้ยิ่งใหญ่ของจีนกล่าวไว้ว่า ธรรมชาติที่แท้แห่งวิถีชีวิตของคนเรานั้นเรียบง่าย ดังเมฆที่ลอยไปกับสายลม ดังฝนที่ตกลงมาจากฟ้า ใจที่เป็นไปอย่างง่ายๆคือใจที่บริสุทธิ์ ใจที่บริสุทธิ์คือใจของธรรมชาติ ดังนั้น เงินทองข้าวของนอกกายที่มนุษย์มุ่งแสวงหาจากการทำลายและเพื่อต้องเข้าไปเป็นเจ้าของจึงไม่ใช่สิ่งจีรัง ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ โดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้ อย่าได้ให้ชื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยว่า นอกจากจะขายแผ่นดินให้ต่างชาติเข้าถือครองแล้ว ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเช่นอุทยานแห่งชาติทับลานก็ยังจะเข้าไปรุมถึงกันอีก เราคนไทยต้องช่วยกันเซฟอุทยานแห่งชาติทับลานครับ อย่าให้ใครหรือนักการเมืองหน้าไหนปล้นไปได้เป็นอันขาดแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็อย่ายอม Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty